ครับกราบสวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมา กับผมนายวินัยศรีระเริง นายกสมาคมหนังสือพิมพ์สื่อสารมวลชนพอข่าวพลังไทยทีวีนิวและทันข่าวทีออนไลน์ครับ วันนี้เป็นที่น่ายินดีของชาวโคราชนะครับ ซึ่งท่าน ผู้ว่าคนใหม่ ที่มาประจำวันนี้ แล้วก็ได้มาทำกิจกรรมเริ่มวันแรกนะครับ คือท่านอนุพงศ์ สุขสม นิตนะครับนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาคนใหม่ ซึ่งท่านก็ได้มาทำพิธีการประจำตำแหน่งเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่มีการกราบสักการะบูชาพระจุลว่าและการที่ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเมืองโคราชก็เลยมีพิธีการวางพุ่มดอกไม้ นะครับผลไม้สดเนื่องในวาระโอกาสวันพระบิดาแห่ง ฝนหลวงประจำปี 2568 นะครับ ซึ่ง สำนักงาน เกษตรสหกรณ์จังหวัด เป็นผู้ดำเนินจัดกิจกรรมครั้งนี้ที่ท่านผู้ว่า อนุพงศ์สุขสมนิตท่านก็ได้เป็นประธานพิธีนะครับ ได้มีหน่วยงานหลายๆหน่วยงาน ที่มาร่วมพิธีครั้งนี้นะครับ ซึ่ง มีการเข้าสู่ ถวายความอาลัยสมเด็จพระเจ้ากิติ พระบรมราชินี และพระราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งท่านก็ได้ทำกิจกรรมวันนี้เป็นวันแรกนะครับ ก็เลยมีการกล่าวเชิญถวายประกอบพิธีสักการะ และร่วมพิธีถวายพระบรมเคารพ ชาลัดวันพระบิดานะครับ แล้วก็ได้มีการ กล่าวพูดเล็กๆน้อยๆนะครับ กิจกรรมครั้งนี้ถือเป็นกิจกรรมที่ท่านได้เปิดงานการวางพุ่ม ดอกไม้สดเนื่องในโอกาสพระบิดาแห่งฝนหลวงนะครับ ประจำปี 2568 วันนี้ท่านก็ยังได้กล่าวฝากความคิดถึงท่าน พี่น้องชาวจังหวัดมาในการให้สัมภาษณ์ต่อสื่อพลังไทยทีวีนิวซึ่งก็ท่านได้กล่าวนะครับ เพียงเล็กๆน้อยๆให้รู้ว่าน้ำเสียงท่านได้กล่าวสวัสดีอย่างไร เดี๋ยวท่านทำกิจกรรมแบบไหน หรือจะมีนโยบายอะไรที่จะสานงานต่อจากผู้ว่าชัยวัฒน์ชื่นโกศลต่อ ซึ่งทางสมาคมก็จะนำหนังสือถึงความเดือดร้อนของพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมามีหลายประเด็นด้วยกัน ก็จะเข้าพบต่อไป ในวันนี้ท่านได้ชมคลิปในคำพูดของท่านผู้ว่า ซึ่ง ท่านผู้ว่าอนุพงศ์สุขสม นิตกับพร้อมภรรยาของท่านนะครับนายกเหล่ากาชาดคนใหม่ ซึ่งท่านได้กล่าว สวัสดีพี่น้องชาวโคราชต่อไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ว่าวันนี้ได้รับ เป็นเกียรติอย่างยิ่งของชาวเมืองโคราชนะอยากได้ฟังความพูดของท่านโคราชที่มีความยินดีชาวโคราชได้ต้อนรับครับ ขอกล่าวสักนิดนึงครับ
ครับ กราบ กราบสวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมาหรือชาวโคราชของเรานะครับทุกท่านครับกับผมนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาครับได้เดินทางมารับตำแหน่งที่จังหวัดนครราชสีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมรู้สึกยินดีครับและเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มาทำงานในเมืองสำคัญของประเทศไทยและผมคงจะมีโอกาสพบกับพี่น้องในโอกาสเหมาะสมต่อไปครับสวัสดีครับ
ครับโอเคครับ